สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะคลิปนี้โค้ชจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของนโยบายของเฟดมีผลอย่างไรกับตลาด Forex นะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักก่อนคำว่าเฟดคือใครนะคะเฟดก็คือ The Federal Reserve นะคะหรือที่นักลงทุนส่วนใหญ่รู้จักกันดีในนามของ FOMC หรือเฟดนะคะก็ เฟดนะคะ คือ The Federal Reserve เนี่ยที่นักลงทุนส่วนใหญ่รู้จักในนามของเฟดเนี่ยนะคะก็คือหน่วยงานที่ทำหน้าที่ดูแลนโยบายการเงินของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะโดยเฟดจะเป็นผู้ออกนโยบายหลักคล้ายๆกับธนาคารกลางแห่งประเทศไทยนั่นเองนะคะคอยดูแลนโยบายการเงินและเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะคะอันนี้คือธนาคารกลางสหรัฐนะคะในรูปนี้คือธนาคารกลางสหรัฐนะคะแล้วก็ประธานเฟดคือใครนะคะประธานเฟดณตอนนี้ก็คือนายจอโรมเพอร์เวลนะคะหรือที่พวกเรานักลงทุนรู้จักกันดีในนามของลุงพาเวลนะคะก็จะออกมาพูดนะคะเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายเฟดนะคะประธานเฟดนะคะก็คือ มีหน้าที่นะคะดูแลเศรษฐกิจนะคะของสหรัฐไปในทิศทางไหนนะคะก็จะขึ้นอยู่กับการแถลงการในที่ประชุมของลุงพาเวลนี่แหละค่ะการประชุมเฟดหรือ FOMC meeting นะคะก็คือการประชุมเพื่อวิเคราะห์สภาพเศรษฐกิจเพื่อจะปรับอัตราดอกเบี้ยว่าจะเพิ่มหรือลดนะคะหรือคงอัตราดอกเบี้ยเพื่อความ ควบคุมสภาพเศรษฐกิจนะคะหน้าที่ของเฟดนะคะก็คือ ดูแลควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเป็นหลักเนี่ยค่ะถ้า หากเศรษฐกิจตกต่ำหรือถดถอยนะคะเฟดก็จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะคะสรุปเฟดนะเปรียบเสมือนธนาคารกลางสหรัฐนะคะทำหน้าที่ดูแลนโยบายการเงินของประเทศสหรัฐอเมริกาเพื่อจะปรับอัตราดอกเบี้ยว่าจะเพิ่มหรือลดหรือคงอัตราดอกเบี้ยนะคะเพื่อควบคุมสภาพเศรษฐกิจถ้าหากเงินเฟ้อสูงเกินไปนะคะเฟดก็จะปรับอัตราดอกเบี้ยให้สูงขึ้นถ้าหากเศรษฐกิจตกต่ำหรือถดถอยนะคะเฟดก็จะปรับอัตราดอกเบี้ยลงนะคะ ดอกเบี้ยเฟดมีผลอย่างไรนะคะ ถ้าเฟดขึ้นดอกเบี้ยก็จะทำให้ดอลลาร์นะคะ USD นะคะแข็งค่าในช่วงเวลานั้นนะคะแต่ถ้าเฟดชะลอการขึ้นดอกเบี้ยหรือลดดอกเบี้ยลงก็จะทำให้ดอลลาร์นะคะ USD นะคะอ่อนค่าณเวลานั้นค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะก็นโยบายของเฟดหรือว่า FOMC เนี่ยมีความสำคัญกับตลาด Forex ค่อนข้างสูงมากนะคะแล้วก็ตลาดค่อนข้างให้ความอ่อนไหวนะคะสังเกตว่า เวลาประธานเฟดออกมาพูดอะไรนะคะตลาดก็จะ สะท้อนกลับโดยการ กราฟมีการผันผวนนะคะประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นให้เรามาทำความเข้าใจเรื่องของเฟดแล้วก็หน้าที่ของเฟดให้ดีนะคะว่าเวลาเฟดมี meeting หรือว่ามีการแถลงนโยบายนะคะพวกเราก็รอเข้าไปฟังข่าวแล้วก็มาวิเคราะห์กันนะคะเพื่อที่จะได้วางแผนทำกำไรในตลาด Forex ได้ในระยะยาวค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรกันทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ